ค่ะ
ประเด็นใหญ่ใหญ่มากวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของ Forex ทรี ดี เพราะว่าแชร์ลูกโซ่วงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคนดังเยอะ เรานำเสนอนะฮะข้อมูลของคุณแมนกับคุณใบเตยมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตเท่านั้น
อืม
ไม่ได้ฟันธงว่าเกี่ยวพันอย่างไร แต่วันนี้ ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกทั้งแมนและใบเตยเข้ามาชี้แจงในฐานะพยาน ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี หรือเปล่า โดยเฉพาะเงิน สี่สิบห้า ล้านบาท สามารถบอกที่มาที่ไปได้ไหมว่ามาจากไหน
ค่ะ
ถ้าบอกไม่ได้นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมพาไปดูความคืบหน้าการสอบสวนคดีแชร์ Forex ทรี ดี หน่อยนะฮะ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ มีการเปิด คิว อาร์ Code ให้ผู้เสียหายร้องทุกข์ และมียอดเพิ่มขึ้นเกือบ แปดพัน คนแล้วนะครับ มูลค่าความเสียหายตอนนี้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท และคิดว่าจะมีมากขึ้นกว่านี้เรื่อยๆด้วยนะครับ และมีคู่รักดาราที่เพิ่งแต่งงานไปอย่างดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยเข้ามาเอี่ยวนะฮะ เพราะอะไรมันมีภาพหลุดว่าสนิทสนมกับ ซี อี โอ Forex ทรี ดี อย่างงานแต่งงานให้คุณ
ค่ะ
คนของ Forex ทรี ดี ก็มาร่วมงานหลายท่านเลยนะฮะ
อืม
มีคนเนี่ยแคปเอารูปมาว่าเนี่ยคนนี้คือคนสนิทของ ซี อี โอ ไปร่วมงาน และจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเนี่ย อันนี้ต้องชี้แจงกับ ดี เอส ไอ นะครับ เพราะว่ามันมีภาพหลุดว่าสนิทเนี่ยเยอะมาก ชาวเน็ตตั้งคำถามว่า เอ๊ะ สองคนนี้ เกี่ยวอะไรกับแชร์วงนี้หรือไม่ ล่าสุดนะครับ นายปิยะสิริวัฒนวรางกูล ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบหรือว่า ดี เอส ไอ บอกแบบนี้ว่า เบื้องต้นเนี่ยนะฮะพบการนำเงินไปลงทุนเทรดหุ้นในต่างประเทศจำนวนหนึ่ง มีไปเทรดเนี่ยจำนวนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่พบการนำเงินที่ได้จากการระดมทุนนับพันล้านไปลงทุนเทรดหุ้นอย่างแน่นอน
อ่า
คือเงินก้อนใหญ่
ค่ะ
หลายพันล้านบาทไม่มีการเทรดอย่างแน่นอน ที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเงินมันหล่นระหว่างทาง
อืม ค่ะ
มันไม่ได้ไปเทรด และอีหลายพันล้านที่มันหล่นระหว่างทางเนี่ยนะฮะ อภิรักษ์ ซี อี โอ Forex ทรี ดี เอาไปทำอะไร
อืม
อันนี้ ดี เอส ไอ มีข้อมูลแล้วนะเดี๋ยวจะมี
ค่ะ
ข้อมูลออกมาเรื่อยๆ คุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมจะตกใจนะฮะว่าเส้นทางทางการเงินของ ซี อี โอ Forex ทรี ดี เนี่ยเอาเงินไปทำอะไรคุณ จากการตรวจสอบกับธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับการยืนยันแบบนี้ว่ากระทรวงการคลังยังไม่เคยมีการให้ใบอนุญาตแก่บุคคล หรือนิติบุคคลที่ไม่ใช่ธนาคาร และบริษัทหลักทรัพย์ในการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทางอินเทอร์เน็ต ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าธปท.ก็ไม่อนุญาตให้โอนเงินไปต่างประเทศ เพื่อชำระธุรกรรมซื้อขายเงินตราต่างประเทศ เห็นไหมคุณ เมื่อไม่มีการโอนเงินไปต่างประเทศ แล้วเงินมันไปไหน มันไม่ได้มีการเอาไปเทรดจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
คนที่เป็นผู้เสียหายที่ยังอยู่นะฮะยังอยู่ในวงของ Forex ทรี ดี ยังเชื่อ ซี อี โอ อภิรักษ์เพราะว่าวันนี้เขาออกมาโพสต์ด้วยคุณต้องฟังข้อมูลจริงจาก ดี เอส ไอ นะครับคุณต้องย้ายฝั่งมาเป็นผู้เสียหายแล้วถ้าคุณไม่ย้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณวันนี้ ติดตามให้ดีเราคุยกับทาง ดี เอส ไอ คุณผู้ชมฮะแอบขนลุกแล้วก็แอบขนพองนะครับผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ดี เอส ไอ บอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายแชร์ลูกโซ่ให้เกิดการดำเนินคดีอย่างรวดเร็วในการสอบสวน ดี เอส ไอ เนี่ยมีการพัฒนา คิว อาร์ Code สำหรับลงทะเบียนแจ้งความเสียหายใหม่โดยจะจัดระบบให้จองคิวลงทะเบียนพร้อมแยกการลงทะเบียนตามภูมิลำเนาของผู้เสียหายเพื่อจัดคิวให้พนักงานสอบสวนนะฮะได้สอบปากคำผู้เสียหายที่ศูนย์ภาคต่างๆมีรายงานข่าวจาก ดี เอส ไอ ด้วยนะครับว่าหลังรับคดี Forex ทรี ดี เป็นคดีพิเศษมีการเร่งตรวจสอบเส้นทางทางการเงินและมีการทยอยอายัดทรัพย์สินนะฮะจากการกระทำความผิดโดยพบนะฮะเงินส่วนใหญ่ฟังทางนี้นะครับบรรดาลูกๆทั้งหลายที่ยังเชื่อ
ค่ะ
ซี อี โอ Forex ทรี ดี อยู่นะครับเขาเอาเงินไปทำอะไรรู้ไหมเส้นทางทางการเงินเนี่ยนะฮะเขาเอาไปจ่ายเพื่อสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองคือเอาไปปรนเปรอตัวเอง
ค่ะ
เอาไปปรนเปรอสนองตัณหาของตัวเองทั้งรถทั้งบ้านทั้งเครื่องบินเจ็ตหรืออะไรต่างๆนานาเขาเอาเงินที่ระดมทุนของคุณทั้งหมดเนี่ยไปปรนเปรอตัวเองเป็นส่วนมากและก็ไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับเหล่าดารานักแสดง
อืม
ไปจัดปาร์ตี้ปาร์ตี้หรูๆมีครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ
ค่ะ อืม
ใช้เงินหลายสิบล้านบาทและมีดาราไปร่วมงานหลายคนดาราที่ไปร่วมงานไปปาร์ตี้กับเขาเจอหมายเรียกไหมต้องเจอแน่ๆนะฮะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับอภิรักษ์และ Forex ทรี ดี ล่าสุดนะครับคนที่เกี่ยวแน่ๆซึ่งโดนหมายเรียกก่อนใครเพื่อนก็คือนายพัฒนพลกุลชรณอยุธยาหรือว่าดีเจแมนและนางสาวสุธีวันทวีสินหรือว่าใบเตย ให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลในฐานะพยานนะ
ค่ะ
เรียกมาเพื่อจะสอบปากคำทั้งหมดว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไงในฐานะพยานแหล่งข่าวจาก
อืม
ดี เอส ไอ บอกด้วยว่าพนักงานสอบสวนต้องการทราบถึงความเชื่อมโยงเกี่ยวกับนายอภิรักษ์นี่นะฮะ ผู้ก่อตั้งและเป็น ซี อี โอ ของธุรกิจแชร์ Forex ทรี ดี รายละเอียดในการประกอบธุรกิจคือก็จะถาม ดี เจ แมน เลยว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวข้องไหมภาพที่ไปเป็นผู้บริหารนะฮะสนามโกคาร์ทมันเกี่ยวกันยังไงคือเวลา
ค่ะ
ดี เอส ไอ เขาซักเขาถามเนี่ยเขาถามละเอียดนะคุณนะซึ่งทาง ดี เจ แมน และใบเตยต้องตอบคำถามให้ได้นะครับถึงถึงที่มาของทรัพย์สินต่างๆของสามีและภรรยาเนี่ยทรัพย์สินมาจากไหน
ค่ะ
เงิน สี่สิบห้า ล้านบาทที่แบกไปขอสาวเนี่ยมาจากไหนหากชี้แจงไม่ได้ โดนอะไรรู้ไหมคุณ จะโดนขยายผลในทางภาษีแล้วก็กฎหมายฟอกเงินต่อไปด้วย
อืม
ซึ่งต้องดูนะฮะว่าดีเจแมนกับใบเตยจะสามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินได้ไหมถ้าไม่ได้
ค่ะ
เจอมาตรการภาษีกับกฎหมายฟอกเงินทันทีนะฮะ
ค่ะ
ทั้งนี้เมื่อได้ข้อเท็จจริงมาแล้วจากดีเจแมนแล้วก็ใบเตยพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกนางสาวสาวิกาชัยเดชหรือว่าคุณพิงกี้และคุณแม่ให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำในฐานะพยานเช่นเดียวกันตอนนี้นะครับมีการเตรียมออกหมายจับเครือข่ายนี้ไม่ใช่น้อยๆนะคุณเอารถกระบะมาใส่ยังไม่พอเลยเจ็ดสิบรายนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เป็นการอ่านข่าวที่น่าสะพรึงมากออกหมายจับทีเนี่ยนะฮะเครือข่ายกว่าเจ็ดสิบรายอย่างที่บอกเอากระบะมาใส่สามคันก็ไม่พอและเป็นตัวใหญ่ระดับหัวหน้าประมาณสิบห้ารายซึ่ง ดี เอส ไอ ได้กำหนดนัดสอบปากคำในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง หก ธันวาคมนี้นะฮะโดย ดี เอส ไอ ขอเจ้าหน้าที่เพิ่มเป็น สองร้อย นายเพื่อเร่งสอบคดีนี้ด้วยอันนี้คือเป็นวงใหญ่ซึ่ง ดี เอส ไอ ทำงานอย่างเข้มข้นจริงๆผมถึงบอกนะฮะคุณผู้ชมใครที่เชื่อ ซี อี โอ Forex ทรี ดี ตอนนี้เป็นคดีพิเศษให้ความรู้ทุกวันนะครับถ้าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่มันจะไม่เข้าข่ายคดีพิเศษเมื่อเป็นคดีพิเศษคือแชร์ลูกโซ่เงินทั้งหมดที่คุณกำลังรออภิรักษ์โอนให้อยู่เป็นเงินที่ได้มาด้วยการทุจริต
ถูก เพราะว่า ดี เอส ไอ พูดจาชัดเจนแล้วนะคะว่าเงินไม่ได้ถูกนำออกไปลงทุน
ฮะ
เงินมาจากไหนสิ่งที่คุณได้มาที่สำคัญคุณควรจะรู้สึกเจ็บปวดใจอ่ะ
ครับ
เพราะเขาเอาไปปรนเปรอตัวเอง เขาเอาไปปรนเปรอดาราเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง
ฮะ ครับ
แล้วก็หลอกเงินเอามาอีกทอดหนึ่ง ก็มีบางท่านยังเชื่ออยู่ ก็ไม่ว่าฟังไปเรื่อยๆจะได้รู้ว่าขั้นตอนกระบวนการคุณจะทำยังไงต่อไป
ฮะ ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคอยฟังเสียงนะฮะของ
อืม
ดี เอส ไอ
จ้า
ฟังเราสองคนอ่านจะอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อผู้ประกาศนู่นนี่นั่น
เวอร์เกินจริงรู้ดีนักอืม
เวอร์จริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฟังแหล่งข่าวจาก ดี เอส ไอพูดถึงผู้เสียหายที่ไม่มาแจ้งความที่คุณยังเชื่ออยู่เนี่ยผมขนลุกนะฮะ
ค่ะ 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 ซึ่ง ซี อี โอ ก็ยังออกมาเคลื่อนไหวแต่ว่าคนที่เขาเสียหายเขาก็ยังสงสัยว่าทำไม
ครับ ฮะ
ซี อี โอ ออกมาเคลื่อนไหว คือพิมพ์ผ่าน Facebook
ฮะ
พิมพ์ผ่าน Facebook ไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ไม่เคยมานั่งพูดหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอเพราะอะไร พิมพ์ผ่าน Facebook ใครก็ทำได้
ครับ
ตัวอยู่ที่ไหนยังไง ว่ากันอีกทีนึง อันนี้คือข้อความล่าสุด ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ของนายอภิรักษ์ ซี อี โอ ของ Forex ทรี ดี นั่นแหละ โพสต์แบบนี้บอกว่าขณะนี้ได้ทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วคุณเคนโด
อืม
และพร้อมจะออกมาเผชิญ ชี้แจงความเป็นมาเป็นไปของปัญหาเล่าข้อเท็จจริง จากการถูกกล่าวหาว่าร้ายเกินความเป็นจริง พร้อมจะต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อปกป้องและรักษาสิ่งที่ทุกคนได้สร้างกันมา ขอให้ผู้ร่วมทุกท่านนะ ช่วยกันเป็นกำลังสำคัญ รวมพลังกันเพื่อรักษาการเงินและผลประโยชน์ของท่านที่ท่านควรจะได้รับ เก็บรักษาข้อมูลบัญชีทางการเงินของท่านไว้ให้ดีที่สุด
ครับ
แปลว่าอะไรอย่าเพิ่งเอาไปบอกดีเอสไออย่างเงี้ยเหรอ
เออน่าสิตีความยังไงดีอ่ะ
เออ ค่ะในช่วงที่ผ่านมานั้นผมได้มุ่งแก้ไขปัญหามาโดยตลอดต้องขอโทษที่ใช้เวลานานและมีการผลัดกันมาหลายครั้งเขาก็ยอมรับเห็นไหมผลัดมาหลายครั้งโดยครั้งนี้ทุกอย่างเนี่ยจะไม่มีอุปสรรคใดๆในวันหน้าอีกแล้วที่ผ่านมาปล่อยปละละเลยให้บุคคลภายนอกและศัตรูเข้ามาทิ่มแทงและใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการทำลายทุกรูปแบบอย่างไม่ชอบธรรมสร้างความเสื่อมเสียอย่างรุนแรงอันเป็นอุปสรรคที่เกินคาดตลอดเวลาสิ่งสำคัญที่ควรทราบต่อจากนี้ที่หลายคนรอคอยนั้นมาถึงแล้วแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าอะไรที่มาถึงแล้ว
ครับ คือเป็นการโพสต์แบบกว้างๆให้ความหวังแบบกว้างๆ
อืม กว้างมากอ่ะ
แต่มีคนเข้ามาเม้นมีความหวังและยังไม่ตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดีผมเข้าไปดูนะฮะหลายคนเป็นข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์ยังไงช่วยกรุณาสงวนท่าทีนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณอภิรักษ์ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Forex ทรี ดี และธุรกิจนี้เป็นคดีพิเศษนั่นหมายความว่าเป็นแชร์ลูกโซ่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไปรอเงินเนี่ยนะฮะถ้าคุณรับเงินซึ่งเป็นเงินทุจริตไม่ได้มาจากสุจริตคุณก็อาจจะเข้ากฎหมายฟอกเงิน
ค่ะ
เดี๋ยวมีเสียงนะฮะฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นอกจากมีเสียงแล้วเรามีแชท
คือจะว่าแชทก็ไม่ถูกซะทีเดียวเนื่องจากว่านักลงทุนท่านเนี้ยก็ยังอยู่นะก็ยังอยู่ยังยังเชื่ออยู่บางส่วนแต่ก็รู้สึกว่าเนี่ยไม่ได้ละคือฟังคุณเยนโดคุณกมลพรมาหลายวันวันนี้ไปดีกว่าดูซิออฟฟิศเขายังอยู่ไหมแล้วพี่เขาตั้งใจมากคนนี้คือผู้บริหารนะ
ฮะ ครับ อ่าอ่า ครับ อ่า ครับ
ผู้บริหารของบริษัทเกี่ยวกับการเงินแห่งหนึ่ง
ฮะ
ไปปุ๊บไปถามไปถามแล้วพิมพ์ส่งมาให้เราด้วย
เอาผมสมมุติว่าเป็นพี่เขา
เออ อ่าคุณ
ส่วนคุณเป็นพนักงาน
พนักงานพนักงานที่ยังอยู่ในบริษัทนี้ใช่ไหม
เออ
อ่ะ
ทำงานเข้มแข็งมากท่ามกลางกระแสที่มันร้อนแรงจริง
ใช่ ห้า
เออรบกวนหน่อยฮะตอนนี้บริษัทยังเปิดดำเนินดำเนินการตามปกติไหมเนี่ย
ยังดำเนินการปกติค่ะยังจ่ายเงินพนักงานปกติอยู่เลยค่ะพี่
อ้าวแล้ว ซี อี โอ ไปอยู่ไหนอะ
เออ ซี อี โอ ตอนนี้กำลังทำเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินโดยการโอนเงินจากโบรกเกอร์ถึงบัญชีภายในประเทศระยะเวลาให้ยึดตามที่ ซี อี โอ ประกาศไว้นะคะคุณพี่คะ
อ้าวแล้วจะจ่ายเมื่อไหร่อ่ะ
เอ่อรอทาง ซี อี โอ แจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งเมื่อกี้โพสต์ Facebook แล้วแต่ไม่ได้ระบุวันค่ะพี่
เออแล้วทำไมเปลี่ยนแผนจากการนำเงินเข้ามาอยู่ๆเปลี่ยนจ่ายเป็นผ่านโบรกเกอร์เข้าบัญชีอ่ะ
เห็นไหมนักลงทุนเขาจะรู้เขาจะรู้ระบบอย่างเป็นทางการโอ้พี่คะเนื่องจากว่ามันมีข่าวค่ะพี่แล้วก็โดนเพ่งเล็งเยอะเราเลยต้องเปลี่ยนการจ่ายค่ะพี่คะแต่ว่ามีเงื่อนไขนะพี่โอนสูงสุดได้
เออ
ห้าแสน บาทต่อวันพี่ต้องมองถึงอนาคต
อืม
จะได้ไม่เกิดปัญหาค่ะพี่คะพี่เชื่อหนู
เออพนักงานนี่ก็เก่งนะตอบได้หมดเลย
เก่งเก่ง
ตอนนี้ ซี อี โอ อยู่ไหนเนี่ย
เอออยู่ต่างประเทศกับทีมงานที่ทำเรื่องจ่ายเงินให้นักลงทุนค่ะคุณพี่คะรอสักหน่อย
แล้วตอนนี้นักลงทุนควรจะทำยังไงดีเนี่ยฮะงงหมดแล้วเนี่ย
คือบริษัทมีสองทางเลือกให้คุณพี่นะคะคือหนึ่งคือรอจนรอไม่ได้รอจนจนนะพี่รอจนเพื่อให้ระบบมันจ่ายเสร็จรู้เรื่องในเร็วๆนี้กับสองใครรอไม่ไหว ให้เดินทางไปกรอกเอกสารที่บริษัท บริษัทจะหยุดการเทรดให้คุณพี่ และใช้เวลาในการส่งเอกสารและรอโอนเงินกลับมาอีก สี่สิบห้า วันค่ะคุณพี่คะ
เออแล้วบริษัทในหวั่นไหวเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่าข่าวดังจังเลยอ่ะ
ไม่หวั่นไหวค่ะ เพราะเราเทรดจริงค่ะ
อืม
โดยคุณอภิรักษ์และทีมงานทางบริษัทมีทีมทนายเคยชี้แจงและตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะคุณพี่
บริษัทมีพนักงานกี่คนเนี่ยและแต่ละคนเนี่ยลงทุนปะ
พนักงานที่นี่ลงทุนหมดทุกคนไม่มีใครถอนทุนค่ะคุณพี่คะทุกคนรอเหมือนคุณพี่เลยค่ะ
โอ้ มั่นใจไปอีก
ค่ะ
คนที่ตอบแชทในเว็บเนี่ยอยู่บริษัทนี้ปะ
คนที่เป็นทีมงานเนี่ยแยกต่างหากกันไปในบริษัทมีดิฉันค่ะอันนี้จริงๆนะมีดิฉันเนี่ยแค่พนักงานคอยจัดการเรื่องเอกสารและดำเนินการต่างๆแล้วก็รอคุณพี่มาถามนี่แหละค่ะ
ฮะ อืมถามหน่อยได้ไหมพ่อแม่ญาติพี่น้อง ซี อี โอ เนี่ยเขายังอยู่ประเทศไทยปะ
อยู่ที่เมืองไทยหมดค่ะคุณพี่
เออแล้วธุรกิจ อาร์ เค เค ยังเปิดกิจการอยู่ไหมอ่ะทำไมรถมันเหลือน้อยจังเลย
โอ้โหคุณพี่อย่าไปเชื่อข่าวยังเปิดปกติเลยรถที่เหลือน้อยเพราะเราขายหมดเราขายดีกำลังรอรถใหม่เข้ามาเดี๋ยวเห็นค่ะคุณพี่
อืม ฮะ อ้าวแล้วผมเนี่ยสงสัยอ่ะเฟซอ่ะโพสต์ล่าสุดอ่ะทำไมลบลบโพสต์ตัวเองอ่ะยังไงอ่ะ
ไม่ได้ลบคุณพี่มันมีขบวนการ report มันเลยทำให้โพสต์ของเราหายค่ะคุณพี่
อ๋ออ่ะถามสุดท้ายแล้วกัน อนาคตบริษัทถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้อ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เราจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องเราจะเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทยและหลังจากนี้เราจะคัดแต่คนที่เชื่อมั่นในเราไก่กาอาราเล่พวกไป ดี เอส ไอ เราคัดออก
อืม
มั่นไหม
มั่น
ระดับแปด
คือเราเรายืนยันตั้งแต่แรกครับคุณผู้ชมครับว่าเรานำเสนอ Forex ทรี ดี เนี่ยนะฮะเราให้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งเสมอเราอยากให้ ซี อี โอ เนี่ยมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำไปอยากเขาโฟนอินชี้แจงด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้ดีที่สุดคือเขาต้องออกมาจาก
ค่ะ
Facebook แล้วก็ไปนู่นเลย ดี เอส ไอ
ค่ะ
และ หอบหลักฐานทั้งหมดเนี่ยที่บรรดาแอดมินตอบบ้างพนักงานตอบบ้างเนี่ยไปชี้แจงกับทาง ดี เอส ไอ ถ้าคุณชี้แจงได้นะฮะนักลงทุนสบายใจได้เลยอย่ามาชี้แจงใน
ค่ะ
Facebook เพราะว่ามันไม่มีผลทางกฎหมาย
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครด้วยคุณและบางวันบางวันที่โพสต์เนี่ยคนที่เขาเป็นนักลงทุนที่ที่เขายังยังอยู่ด้วยเนี่ยบางคนเขาก็เริ่มเอะใจแล้วว่าอ้าวเมื่อวานโพสต์วันนี้ลบ
ฮะ ครับ
เอาแล้วพบแล้วโพสต์เมื่อวานที่สัญญาแล้วหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮะ อ่ะคุณผู้ชมผมมีเสียงนะครับของคุณปิยะสิริวัฒนวรางกูลครับผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบหรือ ดี เอส ไอ นะครับผมต่อสายไปคุยเองเพราะว่าเป็นห่วงคนที่ยังเชื่ออยู่เพราะว่า ซีอี
ค่ะ
โอ ออกมาโพสต์เนี่ยมีเม้นเป็นพันๆเม้นบอกว่ารอ ซี อี โอ ผมก็เลยกังวลใจว่าคนที่รอไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้เขาจะอยู่ในกลุ่มไหนของคดีของ Forex ทรี ดี วันนี้คุณปิยะสิริพูดได้เคลียร์มากๆครับ
ผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจากการถูกหลอกให้ลงทุนเนี่ยนะฮะถ้าท่านเชื่อว่าท่านเป็นผู้เสียหายนะฮะและถูกหลอกเนี่ย ผมก็ขอให้ท่านเข้ามาให้การนะฮะมันจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะฮะ คราวนี้ในกรณีของคนที่ยังเชื่ออยู่เนี่ยนะฮะอันนี้ผมบังคับไม่ได้แต่ผมขออนุญาตจะเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่า ในเทียบเคียงกับคดีแชร์ลูกโซ่ทั่วไปเนี่ย การที่เขานัดจ่ายหรือสัญญาว่าจะจ่ายตกลงว่าจะจ่ายก็ตามเนี่ยนะฮะ แล้วเลื่อนมาตลอดเลื่อนมาตลอดเนี่ยผมถามว่านั่นคือการประวิงเวลาหรือเปล่า อันนี้ทางผู้เสียหายต้องพิจารณาเองนะครับ
ครับ แล้วถ้าเขาไปรับเงินสมมุติรับเงินหนึ่งล้านสองล้านจริงๆเนี่ยจะเข้าข่าย
ครับ
ฟอกเงินหรือว่าเป็นขบวนการเดียวกันไหมฮะ
คืออย่างนี้นะครับไอ้เรื่องการตกลงกันนอกรอบเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่คุยกันเองบรรเทาความเสียหายกันเองไม่ได้มีผลเกี่ยวกับ ความผิดที่ได้เกิดขึ้นถ้าความความผิดสำเร็จทางคดีมันได้เกิดแล้วเนี่ยมันก็ย่อมเกิดต่อนะครับ
ครับมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอเรียนเลยว่าการที่ไปรับเงินเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเงินที่ได้มามันไม่ใช่เงินที่ได้มาจากการลงทุนแท้จริงถ้าผลการสอบสวนออกมาแบบนั้นเนี่ยเงินต่างๆเหล่านี้ก็ต้องถูกเรียกกลับคืนมาหรือก็อาจจะถูกดำเนินการฟอกเงินได้ครับ
ชัดเจนนะครับ คนที่รอ
ค่ะ
ซี อี โอ อยู่มันเป็นเงินดำอ่ะเอาง่ายๆเลยมันเป็นเงินดำเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วกมลพรรับไปหนึ่งล้านบาทสุดท้ายการดำเนินคดีเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องเอาเงินหนึ่งล้านบาทที่คุณกมลพรรับจาก
ค่ะ อือหือ
ซี อี โอ เนี่ยดึงกลับมาเพื่อมาเฉลี่ยนะฮะให้กับผู้เสียหายอยู่ดี คุณรอเงินจากระบบที่ ซี อี โอ อ้าง คุณจะไม่ได้รับหนึ่งไม่ได้รับแน่ๆนะฮะที่ดูอยู่สองเนี่ยนะครับคุณอาจจะเข้าข่ายฟอกเงินก็ได้
ค่ะ
อันนี้เตือนแล้วนะครับว่าเราเป็นห่วงฮะเพราะหลายคนเชื่ออยู่แล้วไม่ขยับตัวมาแจ้งความดำเนินคดีสุดท้ายเนี่ยคุณอาจจะถูกดำเนินคดีเองก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ ดี เอส ไอ มีระยะเวลานะ เหมือนคดีแชร์แม่มณีเขาก็จะมีระยะเวลาในการปิดรับผู้ร้องเรียน
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวพอไปเอาทรัพย์สินมาได้ก็ต้องเฉลี่ยคืนแต่ละคนให้ได้เร็วที่สุด เหมือนคดีนี้ล่ะค่ะ